อ้าวไม่ตัดไปหนึ่งไอ้ควาย
โหรถยังกระตุกอยู่เลยพวกเปลี่ยนเน็ตหรือว่าเปลี่ยนคอมหรือว่าเปลี่ยนมือถือนะก็ดีนะเพื่อน
เฮีย
<laughs> คอมกระตุกจัดเลยเพื่อนหรือว่า mobile อะเพื่อนแบบแหลกจัดเลย
มึงอะกระตุกไม่ใช่กูไอ้ควายเฮียอะไรมึงอะกาก
โคตรกากไอ้เหี้ยคอมโคตรกากอะ
เฮีย
ไอ้5 Gen 13กูยังกระตุกอีกอะเพื่อนกูถามจริงเหอะ
กากไอ้ควาย
โอ้คอมไหวปะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงคอมไหวปะเนี่ย ไอ้เหี้ยขี่รถยังกระตุกกระตุกอยู่เลย กระตุกเหมือนตอนจะเสร็จอะไอ้เหี้ยมึงอะ
รออะไรอ่ะ
โอ้ยคอมมึงกระตุกจริงเพื่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงไปดูใน YouTube กูอะกูอัดคลิปมึงไว้เออช่องกูจอร์ดอะไปดูใน YouTube กูอะ
รออะไรอ่ะพี่
ยังปั่นเลยวะพวกไอ้เหี้ย
อันนี้พี่ทำอะไรพี่แบบพากอยู่พี่พากคลิปอยู่พี่
ใช่กำลังพากคลิปตอนแบบตอนที่คอมมึงแหลกอยู่อะแบบกระตุกเอื้อเอื้อ
ไม่เราพี่ใช้แบบเด็กเดินคอมแบทไหมพี่
เนี่ยคอมกระตุกจริงเว้ยเพื่อนมึงเปลี่ยนคอมใหม่เถอะเพื่อน
แกงพี่ใช้เด็กเดินคอมแบทไหมพี่
เว้ย5 Gen 13มาเพื่อนไอ้เหี้ยมีกระตุกอีกเหรอพวก
ควายเน็ตกากไปดิเฮียโง่
ต้องอัดคลิปให้มันดูต้องอัดคลิปให้มันดู
แบบว่าหนูร้อนหรือเปล่าหนูร้อนหรือเปล่าแบบโดนบูลลี่คอมหรือเปล่า
ใครกระตุก
คุยเอ
อันนี้พี่ใช้เด็กเดินคอมแบทไหมพี่
คลิปให้มันดูป่ะต้องอัดคลิปให้มันดูป่ะวะต้องอัดคลิปให้มันดูป่ะวะ
้ย โดนด่าพ่อไม่ร้อนโดนบูลลี่คอมเสือกร้อนเฉย
ไอ้โง่นะโง่
คอมหนูกระตุกแบบ
ไหนพี่
หนูชักกระตุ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 ก เฮ้ยเปลี่ยนคอมใหม่อะเพื่อนมึงเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยน CPU อะเพื่อนมันเป็นหน่วยประมวลผลชั้นดีของคอมพิวเตอร์นะเว้ยหัวใจหลักเลยเปลี่ยนใหม่อะพวก
กู
ไม่งั้นคอมมึงกระตุกอย่างเงี้ยมึงก็ไล่กูไม่ทันนั่นดีอะเพื่อนไอ้เหี้ย
เอออย่าเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะ
ไอ้เหี้ยมึงแม่งฮาดีว่ะเหี้ย
รออะไรอ่ะพี่
จริงนอกจากฮายังหลอนกาวให้กูขำอีก
รออะไรไอ้ควายเอาชนเขาตายไอ้เหี้ยโง่
อ้าวไอ้เกี่ยวอะไรกับกูอะ
นี่พี่ขับรถเป็นไหมเนี่ยพี่
มึงมาด่ากูแล้วกูเจ็บไหมอะพวกกูก็ไม่เจ็บอยู่ดี
พังเลยเด็กไหมนะ
มึงทำอะไรกูได้อะนอกจากแพมอยู่บนรถไอ้เหี้ย
ตรงไหนตรงไหนตรงเนี้ยเหรอ
ไอ้เหี้ยมันดีว่ะ พอมาด่าคำๆกันไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ร้อนเฉยพอกูด่าจริงจังไอ้เหี้ยนี่ไม่ร้อนเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยคอมกากแค่ไหนอะ
บอกแล้วว่าตัวเองไม่ปิงไอ้เหี้ย
โอ้ยบอลมีเมียถ้ามีอะไรก็ขอได้ปะมี
83 แล้วนะ 83แล้วนะไอ้เหี้ย 83แล้ว 83แล้ว 83 แล้ว
บารอน บารอนคอมโคตรกากอะไอ้เหี้ยกระตุกจัดอะ
83แล้วนะ
โห
คอมกากไงอะ
ไม่มีซีซีเหรอพี่
83 แล้ว
พวกเอาไม่คอมกากไงอะ
83 แล้วเน็ตมัน
มีซี
พวก
83 แล้วไอ้เหี้ย 81 81ไอ้เหี้ย
ซีไหมพี่มีซีซีไหมพี่
เฮ้ยไม่คอมกากอะนายทำไมนายกระตุกแบบนั้นนะพวก
81 ไอ้ เหี้ยมึงเน็ตอะไรอ่ะเน็ตอะไรอ่ะ5 เมกป่ะ5เมกป่ะเน็ต5 เมกป่ะ
อันนี้เน็ตหรือว่า CPU อะพวกอะโหล
นะครับกูเน็ต 3G ครับไอ้เหี้ย
มีเมียมีเมีย
อะโหล
โง่
เมียของคนอื่น
พวก
โอ้โหอุ้ย
ว่ะ
เย็ด
3G ได้แค่นั้นเลยเหรอโอ้โห
เย็ด3 BB ได้แล้ววะพวก
3G ครับ 3G ไอ้ควาย
GMB ว่าพวก GMB ว่า
ฟัง
โอ้ไอ้สัตว์
พวก
HMB HMB
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
HMB
เฮ้ยโอ้ยวัยรุ่นเน็ตนี้วัยรุ่นเน็ตนี้ 77 77 ping
เหี้ย เย้
เน็ตกู 3G ครับไอ้ควาย
77 ping 77 ping 77
เย็ดพอดีว่าจะ
เน็ตกู 3G อะได้ยินปะ
77 ping 7 โอ้
ขิงให้เน็ตมาแรงแต่แบบไม่แรงไอ้เหี้ยอะไรเลยหรือเปล่า
โหเน็ต 3G
3G บ้านมึงแรงเหรอไอ้
เฮ้ย
คอมโคตรกากเลยไอ้เหี้ย
ควายไอ้เหี้ยนี่เออนะ
เออไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ไม่คอมพี่กากอะครับ
สลาม
ไม่คอมพี่กากอะครับพี่ วัยรุ่นอัดคลิป
รถพี่โป้เหรอต้นทีพี่
ฮัลโหลครับวัยรุ่นอัดคลิปทำไมคอมพี่กากครับพี่
บาลอนหรือบาลัมวะ
วัยรุ่นแจ้งซีซีวัยรุ่นแจ้ง
บาลัมบัมเบอร์เปล่า
เฮ้ย
ซีซี
บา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 
ใจเย็นพี่
เด็กกำไอ้
บา
วัยรุ่นแจ้งซีซีเย้
เหี้ย
ตัวตึงนครบาลหรือเปล่าเนี่ย
รออะไรอ่ะรอ
เย้ อุ้ยเอ็งเดินไอ้เหี้ยตีนยังดูดอยู่เลย เอ้ย
อะไรครับกูอยู่ในถ้ำเลยนะครับ
เหี้ยดูเน็ต
พื้นยังดูดอยู่เลยนะเอ็งเดินอ่ะกระตุกแค่ไหนมึงดูดิโคตรแหลกอ่ะ
เน็ตมันดิมึงดูเน็ตมันดิมึงดูเน็ตมันดิ เน็ตมึงดูเน็ตมันดิมึงดูเน็ตมันดิเหี้ยมึงดูเน็ตมันดิ
พื้นยังแหลกอยู่เลยเหี้ย
มึงดูเน็ตมันดิมึงดูเน็ตมันดิเหี้ยดูเน็ตมันดิ
ไม่ไหวจริงครับไม่ไหวจริงครับ
มึงดูเน็ตมัน
โอ้
มีแต่ป๊อก
มึงดู
รอ
ที่
ขับรถ
เลยอ่ะ
แรงที่สุด
ดิมึงดู
ด่า
อะกู
มันขับ
เนี่ย
ว่าทางเนี่ย
รถดิมึงดูมันขับรถดิมึงดูมันขับรถดิเหี้ยมึงดูมันขับรถดิมึงดูมันขับรถดิ
โอ้ยคอมกำจะปากดีโอ้
อันนี้ไม่มี
ยชอบจริงๆเล
ปีว่า
ย
ปี62ยังไม่ถึง2
เย้ คอไอสองคอไอสองเจนหนึ่งไอ้เหี้ยโคตรเอาเลยวะ
เหี้ย โอ้ยมึงดู มึงดูมึงดูมันโชว์มึงดูมันโชว์มึงดูมันโชว์ดิมึงดูมันโชว์
รออะไรอ่ะคอมผมไม่มี
เย็ดไอสองเจน
ดูมันโชว์ดิ
คอมผมไม่มีการ์ดจอรออะไรอ่ะ
หนึ่งไอ้เหี้ยปากซิ่งจัด
อ๋อเทียบตกเลยกู
ดูมันโชว์ดิ
เย้ไอสองเจนหนึ่ง
โชว์อะไรไม่รู้ว่ามันโชว์ไอ้เหี้ยเฮ้ยเน็ต ping 71 77 77
เย้ ปากซิ่ง Wi-Fi 4G เย้
แล้ว
เอาจัด
สามเขา 3G เขา 3G เขา 3G เนี่ยเขา 3G เหี้ยเขาอยู่สลัม
Wi-Fi 2.4 ดำซ่า
แล้วเน็ตบ้านมึง 3G แรงเหรอไอ้ควาย
เหี้ย
เหี้ย มาเหี้ยเรา 5G กันหมดแล้วไอ้เหี้ยนี่สลัม 3G อยู่คนเดียวเหี้ย
สุดสุดน้องน้องน้องสุดไอ้เหี้ยสุดจริง
เหี้ยสลัมจัดเลยเหี้ยพ่อแม่ไม่ให้ตังไปเปลี่ยน
จริงจริง
รออะไรอ่ะ
เน็ตเหรอวะเหี้ย
ไอ้เหี้ยป่วนพวกกูไม่พอไอ้เหี้ยแม่งยังเล้าตีนเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยจะเป็นกุนขแมร์หรือเปล่าอ้าวเรียบร้อยกุนขแมร์
เหี้ย
This is กุนขแมร์
เหี้ยเอ้ยถึง ขั้น
I am กุ้ง
บาลอน
ไป
รออะไร
กุนขแม
ขึ้นมา
อ่ะ
ตังไปซื้อ
ร์บาลอนกุน
I am กุ้งขึ้นมา
เน็ตเองไม่มีตังค์ใช้เนี่ยนะไอ้เหี้ยพระเจ้าจะมาขอบารมีพ่อแม่อยู่ในควายเหี้ย
ขแมร์ บาลอนกุนขแมร์
อัดคลิปนี่แบบกระตุกหรือเปล่าแบบกระตุกกระตัก
บาลอนกุน
เออมึงอัดคลิปมึงอัดให้
อะหรือเปล่า
บาลอนกุนขแมร์เหี้ย
มันดีๆนะมึงอัดให้มันดีๆนะ
เฮ้ยถ้าแบบ
นี่
รออะไรอ่ะพี่ผมเหม็นอ่ะ
แล้วแบบเนื้อที่เนื้อเครื่องไม่พอก็อย่าไปอัดเลยมันแบบมันเปลืองเว้ย
อัดคลิปอัดให้มันดีๆนะครับอัดคลิปอัดให้มันดีๆนะอัด
บาลอนกุนข
มัน
ให้มันดีๆนะ
แมร์บาลอนกุนขแมร์เหี้ย
ทำให้เครื่องร้อนกว่าเดิมด้วยนะเว้ยเดี๋ยวมึงต้อง
อัดให้มันดีๆนะไม่เอาแบบ
บาลอนกุนขแมร์
เอาน้ำ
เสียงตัดนะไม่เอาแบบเสียงตัดนะไม่เอาแบบเสียงตัดนะ
แข็งมาโปะเครื่องมึงอีกอะ
ไอ้บา
ไม่เอาแบบ
เด็กสั้น
ลอนกุนข
เสียงตัดนะ
จำไหนพี่
แมร์เหี้ยบาลอน
วัยรุ่น
อันนี้ใช้ iPhone ด้วยเนี่ย
กุนขแมร์
ไม่เอาแบบเสียงตัดนะครับวัยรุ่นไม่เอาเสียงตัดนะครับวัย
iPhone หรือเปล่าเนี่ย
ไอ้บาลอนกุนขแมร์
รุ่น
ขอโทษทีครับแต่ Android ที่ไม่มีตังค์ซื้อ
เย
iPhone เลย
้วัยรุ่น
บาลอนกุนขแมร์
โอ้ยจนจนจนไอ้
Android
บาลอนกุนข
เย้
จนไอ้จน
แมร์
วัยรุ่น
ไอ้จนจน
ไอ้บาลอนกุนขแมร์
Android
ดูเนี่ยมัน ping ดูเนี่ยมัน ping ดิดูเนี่ยมัน
โคตร ping ไงไอ้เหี้ยมันกระตุกจัด
ping ดิ
โอ้สวย
เลย
เนี่ยยัง ping
แม่งมันโดนกูเล้าจนมัน
ดิไอ้เหี้ยนี่
กุนขแมร์
หัวร้อนเลยไอ้เหี้ย
จะโดนยาแล้ว
บาลอนกุน
มันหัวร้อนเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์มันไอ้เหี้ย
ดิมึงรีบ
ขแมร์ไอ้บาลอนกุนขแมร์
ไอ้เหี้ยเอา
อะไรไอ้กูคอม
วัยรุ่น
จัดเอา
แมอะไรแต่
กุนขแม
จั
บาลอนกุนขแมร์บาลอน
เขมร
ด
กูพม่าครับไอ้ควายกูพม่าครับ
กุนขแมร์เฮียบาลอนกุนขแมร์
เพื่อนไม่อยู่หนูล่าเริงเพื่อนไม่อยู่หนูล่าเริง ไอ้เหี้ยเสียงหงอยเฉยตอนแรกซาซา
ไปเฮีย
ยัง
ตอนแรกแบบซาซาอ้าวหายไปไหนอะอ๋อดิสออกก่อนเดี๋ยวโดนคุก
กุนขแมร์
คนเนี่ย